สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เราเก็บตัวอยู่บ้าน เราก็มีเวลาที่ได้อยู่กับสมาชิกในครอบครัวนะคะ ครูจะมาชวนทำอาหารว่างรับประทานกันนะคะ อาหารว่างวันนี้ก็คือขนมจีบ ขนมจีบต้มค่ะ ซึ่งทำไม่ยากเลยค่ะ มาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการทำขนมจีบต้มกันก่อนนะคะ ก็มีหมูบดครูใช้ สี่ร้อย กรัม ซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ น้ำมันงา สองช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย สองช้อนโต๊ะ สามเกลอ สามช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ แครอท หั่นเต๋าเล็กๆ ครึ่งถ้วยตวง ต้นหอมและใบ ประมาณสี่ต้น ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะ หนึ่งฟอง แผ่นเกี๊ยว วันนี้ครูใช้แผ่นเกี๊ยวสีเขียวนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็กระเทียมเจียว สามช้อนโต๊ะ พร้อมแล้วเรามาลงมือกันเลยค่ะ นำหมูบดมานะคะ แล้วก็ปรุงด้วย ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำมันงา สามเกลอ เดี๋ยว นวดให้เข้ากันก่อน น้ำตาล ผงปรุงรส ไข่ นวดให้เข้ากัน ใส่แครอทลงไป ต้นหอมค่ะ สิ่งที่ทำให้หมูจับตัวกันนะคะ นะก็คือแป้ง ครูใช้แป้งข้าวโพดนะคะ สองช้อนโต๊ะ นวดให้เข้ากัน ครูจะพักแป้งเอาเอาไว้ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ได้แล้ว ต่อไปเรามาทำการห่อนะคะ อันนี้เป็นเป็นแผ่นเล็กนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราเอาสี่มุมนี้ก็มา โอบเข้ามาหากัน แล้วก็กด กันอย่างนี้ ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ หยิบจับพอสมควร โอบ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  แล้วก็ตั้งเอาไว้ จับสี่มุมมาหาการโอบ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  ตั้งเอาไว้ สี่มุมนี้ก็รวบมาหากันอย่างนี้ จับแล้วก็จีบจีบขึ้น ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวครูห่อให้หมดนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ อ่า ครูก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ นะรูปทรงเขาก็เป็นอย่างนี้ ต่อไปครูจะเอาไปต้มค่ะวันนี้ไม่นึ่งนะคะไป ไปดูกัน ใช้กระทะนี้ต้มนะคะเพื่อให้มองเห็นได้ชัด จะตั้งน้ำประมาณนี้นะคะให้น้ำเดือดซะก่อนนะคะ ก่อนจะนำขนมลงในน้ำเดือดแล้วก็จะมาจับให้รูปทรงอย่างนี้ค่ะ ลงไป ไป แล้วก็มีรูปทรงที่สวยงาม ต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้ว ขนมจีบของเราก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ พอดีครูให้เขาอุ่นพอจับได้ นะคะ ถ้าจะใช้ครีมคีบมันจะถลอกปอกเปิก ก็รอให้เขาอุ่นๆ แล้วครูก็โรยกระเทียมเจียวนะคะ โรยกระเทียมเจียวกรอบๆ กรอบๆหอมๆ ค่ะ ส่วนน้ำจิ้ม ครูใช้น้ำจิ้มของญี่ปุ่น รสกลมกล่อมหอมละไม อร่อย ลงตัว แต่ใครอยากจะใช้ซอสพริกซอสมะเขือเทศซอสที่เรา ปรุงรสทำเอง ก็ได้ค่ะ ชอบทานผักเลยต้องใช้ ผักเสิร์ฟเยอะๆเลยค่ะหลายชนิด ต้องทานคู่กับผัก ชิ้นนี้ละกันนะ อืม อร่อยมากค่ะ กลมกล่อม น้ำจิ้มเขารสเด็ดจริงๆหอมกระเทียมเจียวแล้วก็หมูที่เราปรุงนั้นก็ลงตัวพอดี นะคะ หอม พริกไทยหอมกระเทียมเจียว อร่อยค่ะลองไปทำดูนะคะ แล้วก็ใช้รับประทานเป็นอาหารว่าง สำหรับสมาชิกในครอบครัวนะคะขนมจีบต้มที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำเสนออีกนะคะขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ